สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการบ้าบอลอีกเช่นเคยนะครับหรือว่าไฮไลท์ของรายการนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทางหน้าช่อง TikTok นะครับสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับวันนี้ผมมีมาฝากอีก หก คู่เช่นเคยนะครับรวมไปถึงตัวเน้นห้าดาวของผมด้วยแล้วกันนะครับไปดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของคาซัคสถานนะครับคู่นี้ก็ให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์ได้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นทางด้านของทีมชาติอังกฤษเจอกับทางด้านของอิตาลีนะครับสำหรับคู่นี้ผมชอบหรือว่าให้เชียร์ไปทางด้านที่ทีมเยือนอย่างอิตาลีได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านเซอร์เบียเจอกับทางด้านมอนเตเนโกรนะครับคู่นี้ก็ให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นซานมาริโนนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของโคนมอย่างเดนมาร์กนะครับคู่นี้ให้มองไปที่กำแพงสูงและให้ยันไปที่เจ้าบ้านอย่างซานมาริโนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับเป็นทางด้านมอลตานะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของยูเครนนะครับคู่นี้ก็ให้มองไปที่ยูเครนได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่หกของเรานะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างลิทัวเนียเปิดบ้านเจอทางด้านของฮังการีนะครับคู่นี้ก็ให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างฮังการีและติดกำแพงสูงเต็มเวลาให้ด้วยนะครับส่วนตัวเน้นห้าดาวของเดอะการวันนี้ให้มองไปคู่ที่สามนะครับเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนสำหรับวันนี้เดอะกานต์บ้าบอลหรือว่าไฮไลท์เดอะกานต์นะครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ